สวัสดีครับชาวสโตอิกทุกท่านนะครับ เราต้องรับผิดชอบต่อความเจริญงอกงามและก็ความสุขของเราเองครับ นี่เป็นสิ่งที่ ชาวสโตอิกเนี่ย เขาตอกย้ำแล้วก็ส่งต่อกันมาว่าคุณต้องมีทัศนคตินะครับ ของความรับผิดชอบนะครับคือ เขาให้คุณ ต้องรับผิดชอบต่อความเจริญงอกงามและก็ความสุขของเราเองครับนะฮะ เพราะว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันทำให้เราไม่มีข้ออ้างในการ มีชีวิตที่ ไร้สุขครับแล้วก็เคลื่อนไหวไปอย่างราบรื่นอย่างที่เราปรารถนาได้ฮะ มีเพียงเราผู้เดียวเท่านั้นที่จะหยุดตัวเราเองจากการ บ่มเพาะพฤติกรรมที่ดีงามได้ครับแล้วก็มีเราเองเท่านั้นที่จะ หยุดยั้งตัวเองไม่มีชีวิตที่ดีครับเนี่ยคือ ความสุขของเรานั้นอ่ะ มันอยู่ที่ทัศนคติและมุมมองนะครับเพราะว่า ปัจจัยภายนอกก็ควบคุมไม่ได้ไงใช่ไหมโซอิกก็บอกเงี้ยปัจจัยภายนอกควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราควบคุมได้เพียงเดียวคือว่าการตีความสถานการณ์นั้น ให้มัน เป็นบวกกับตัวเองครับ ตีความสถานการณ์นั้น ไม่ทำร้ายตัวเองครับ ซึ่ง การที่คุณจะตีความสถานการณ์ได้นะคุณต้องกลับมาที่ มีความ รับผิดชอบตัวเองครับ นี่จึงบอกว่าทำไมสโตอิกเนี่ย จึงโฟกัสไปที่กระบวนการจังเพราะว่า กระบวนการนั้นคือสิ่งที่เราควบคุมได้ไง เซเนกากล่าวว่าผู้มีปัญญามองไปที่เป้าประสงค์ของทุกการกระทำไม่ใช่ผลที่ตามมานะฮะผู้มีปัญญานะ จะมองที่กระบวนการ มากกว่าเป้าหมายนะฮะมากกว่าผลลัพธ์นะฮะ โอเคล่ะ การเริ่มต้นนั้น มันอยู่ในอำนาจเราครับแต่ว่าโชคชะตาเนี่ยก็จะตัดสินสิ่งที่ตามมา แต่ถึงกระนั้นเนี่ยแม้ผลลัพธ์มันจะไม่ได้ตามที่เราต้องการก็ตามนะครับแต่ว่า เราก็จะไม่ยอมให้การตัดสินโชคชะตานั้นมาตัดสินว่าเราเป็น คนที่แย่สมมติว่า ผลลัพธ์เนี่ยมันก็เกิดจากโชคชะตาครับ ถ้าผลลัพธ์มันแย่เนี่ย เราก็ไม่ตัดสินว่าเราแย่เพราะว่าผลลัพธ์เห็นไหมครับอย่างเช่นการเทรดนะฮะ ถ้าเราขาดทุนแต่เราทำตามกระบวนการนี้แล้วล่ะขาดทุนเนี่ย คนอื่นจะมองว่าการขาดทุนคือสิ่งที่ทำให้เขาด้อยค่าแต่ว่าถ้าคุณเป็นชาวสโตอิกเนี่ยคุณจะมองว่า ไม่เกี่ยว นั่นเป็นผลงานโชคชะตาแต่ว่าฉันเองเนี่ยฉันยังมีความศรัทธาตัวเองฉันยังมีคุณค่า ควรค่าแก่ความสำเร็จได้เนี่ยนี่เป็นทำให้ว่าชัดเจนว่าเนี่ยถ้าคุณกลับมาที่มีความรับผิดชอบเนี่ย คุณจะเจริญงอกงามนะครับและมีความสุขมากขึ้นนะครับสโตอิกสอนว่าเรามีส่วนในการรับผิดชอบความสุขของตัวเองมากพอๆกับชีวิตที่ไร้สุขนะครับ ชัดเจนนะครับว่า เรามีส่วนรับผิดชอบต่อความสุข มากพอๆกับไร้สุข อยู่ที่คุณเลือกนะฮะว่าคุณจะเป็นยังไงนะ ที่สำคัญคือสโตอิก จะบอกให้เราอย่าได้คิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อครับ คือใครก็ตามครับที่เป็นเหยื่อนั้นที่ชอบบอกว่าตัวเองฉันเป็นเหยื่อฉันถูกคนอื่นทำร้ายนั้นเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงฮะเพราะว่าอะไรครับ เขากล่าวโทษต่อเหตุการณ์ภายนอก ว่ามันมีผลต่อความสุขของคุณฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเอาจะโทษปัจจัยภายนอก ว่าทำให้คุณไร้สุขเนี่ยคุณก็โทษไปเรื่อยครับเพราะว่า คุณไม่เคยกลับมาที่ตัวเองเลย คุณผลักภาระ ไปให้ปัจจัยภายนอกครับอันเนี้ยอยู่ยากแล้วครับทุกข์ครับเพราะว่า คุณจะไม่พอใจทุกอย่างเลย แตกต่างจากการที่คุณพยายามที่จะเคลียร์ อย่างที่บอกผมเคยทำคลิปที่พูดถึง เนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย มันเป็นเนี่ย เขาเรียกว่า กว่าที่เราจะตอบสนองไอ้นั้นมันจะมีช่วงตรงกลางครับเนี่ยช่วงนี้เรียกว่า ผมชอบเรียกว่ามันเป็นการตีความครับการตีความเราต้องไปเคลียร์เนี่ยฮะ ถ้าคุณเคลียร์ได้นะผมว่า ความทุกข์ที่คุณเจอความเครียดความกังวลความไม่พอใจความหงุดหงิดคุณน่ะ ถูกสลายไปเกินครึ่งอ่ะเนี่ยนี่เป็นสิ่ง นี่เป็นความจริงที่ถ้าคุณมีความรับผิดชอบนะมันหมายครับนั่นมันจะช่วยคุณได้นะฮะ เพราะว่า รากเหง้าของปัญหาความทุกข์ใจนั้น มาจาก ความวิตกกังวล ความหงุดหงิด ในสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณนะครับ จึงเป็นแบบว่าทำไมเราจึงเพ่งความสนใจไปที่กระบวนการไงเพราะว่ากระบวนการคิดเราเนี่ยกระบวนการตีความเรานั้น เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ไง ควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จไง แต่ผลลัพธ์ หรือปัจจัยภายนอกนั้นมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณพยายามที่จะกังวลที่จะเครียดที่จะพยายามควบคุมพยายามที่จะแบบ อะไรก็ตาม อะไรก็ตามที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเนี่ยคุณจะทุกข์ครับนะฮะ เพราะอะไรครับ คุณปรารถนาไงปรารถนาในสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจของคุณไงนั่นแหละ คือต้นตอความทุกข์ครับ ที่สำคัญคืออะไรครับ ความหวังฮะ ความหวังนี่เป็นตัวอันตรายมากสำหรับชาวสโตอิก เขาบอกให้โทษความหวังเถอะนะฮะ เราโกรธเราเสียใจหรือผิดหวัง เพราะความจริงนั้นไม่ได้บรรจบกับความหวังเราครับนะฮะ เราโกรธเราเสียใจหรือผิดหวังเพราะว่าความจริงนั้นมันไม่ตรงกับความคาดหวังเราไง เราประหลาดใจเพราะว่าสิ่งต่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด เมื่อคุณพบว่าตัวเองหงุดหงิดนะ อย่าโทษคนอื่นครับหรือเหตุการณ์ภายนอกเลย แต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองครับอยู่ที่ความคาดหวังของคุณที่ไม่อยู่บนพื้นฐานความจริงไง ดังนั้นเนี่ยอย่าได้ไปโทษ อย่าได้ไปให้ความสำคัญกับความหวังมากนักนะครับ แต่ จงเปลี่ยนจุดโฟกัสมาที่ตัวเองครับด้วยการนะครับ รับผิดชอบต่อตัวเองครับนะฮะ ความจริงคือความจริงครับ ความหวังคือความหวังครับถ้าความหวังตรงความจริงโอเค แต่ถ้าความจริงไม่ตรงความหวังก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้กลับมาครับกลับมาที่ จิตใจเราเองครับกลับมาที่การมองการให้คุณค่าเราเองว่า เรา เลือกอะไรกันแน่ ถามจริงๆว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เหตุการณ์ที่ ในอดีตคุณมองว่ามันเป็นลบอ่ะ คุณจะยังเลือกว่ามองเป็นลบให้มันทุกข์ใจหรือเปล่าว่าคุณจะเลือกมองว่า มัน มีอะไรที่จะพลิกกลายเป็นบวกได้หรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ reframe ครับ reframe สถานการณ์ reframe การตีความเหตุการณ์ครับเดี๋ยวประเด็นเนี่ยจะมาแชร์ต่อไปนะครับซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าสำคัญนะ อันดับแรกเลยเนี่ยผมว่า ต้อง เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบ ต่อตัวเองก่อนให้ได้ก่อนครับใครก็ตามนะครับที่ สามารถรับผิดชอบตัวเองได้คนนั้นมีศักยภาพมากพอที่จะสำเร็จทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งการบรรลุธรรมนะครับ ตรงนี้สำคัญนะเพราะว่า ไม่มีใครครับไม่มีใคร ไม่มีคนใดที่ไม่มีคนที่ขาดความรับผิดชอบและสำเร็จได้หรอกครับ อาจจะฟลุกบางครั้งแต่ว่า ระยะยาวนั้นเขาก็จะกลับมา มี ศักยภาพ หรือมีมูลค่าเท่ากับ สิ่งที่เขาเป็น นิสัยเขาเป็นนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะสำเร็จ อยากจะมีความสุข อยากจะ มีจิตใจที่โปร่งโล่งสบายนะครับ ต้องเริ่มต้นจากความรับผิดชอบนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ